ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูนิกสอน Eng อีกครั้งระดับชั้นม.2 ในหน่วยที่ 2 กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมที่ 4 ให้นักเรียนเขียนลงสมุดตอบ true คือถูกและ false หรือ false แปลว่าผิดนะครับเรามาดูเลยนะครับว่า จากคำถาม 5 ข้อนี้นะครับคำถาม 5 ข้อนี้ตอบว่าอะไรบ้างนะครับคำถามข้อที่ 1 เป็นประโยคที่ 1 นะครับ Flight 625 is boarding at gate B21 Flight เที่ยวบินที่ 625 นะครับ 625 กำลังจอดเทียบท่าอยู่ที่ประตู B21 True หรือ False ครับคำตอบคือ True แปลว่าถูกนะครับ ต่อมาประโยคที่ 2 นะครับ ข้อ 2 The flight for the man in the blue suit is at 11 o'clock นะครับ เที่ยวบินของสำหรับของผู้ชายที่สวมใส่ชุดสูทชุดสีน้ำเงินเนี่ย เวลา 11 นาฬิกา True หรือ False ครับคำตอบคือ False นะครับ เขาตอบว่า at 10 o'clock ใช่ไหมครับ ต่อไปข้อ 3 The woman with the cat is flying business class นะครับ ผู้หญิงที่มีแมวที่อุ้มแมว นักเรียนจำได้ไหมกำลังบินอยู่กำลังที่จะโดยสารในชั้นธุรกิจใช่หรือไม่นะครับคำตอบคือ true แปลว่าถูกครับ ต่อไปข้อที่ 4 Mr. Roberts is going to Miami นะครับนายโรเบิร์ตเนี่ยกำลังที่จะไปไมอามี่ True หรือ False ครับคำตอบคือ False ครับ ไม่ได้ไปไมอามี่นะครับ ไปที่ไหนเอ่ย ไปที่ซิดนีย์ใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่ 5 The little boy at security is taking his pet dog นะครับ เด็กผู้ชายนะครับ ที่ security ก็คือที่จุดเช็คความปลอดภัยเนี่ย Is taking อันนี้ taking กำลังนำสุนัขของเขามาด้วย ถูกหรือไม่ true หรือ false นะครับคำตอบคือ false นะครับ เขาสะพายเป้ใช่ไหมครับ อาจจะยังไม่มีเป้แต่ว่าเอาเป้มาเช็คอินนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องแล้วก็มีอะไรครับ windsurf ใช่ไหมครับ surfboarding surfboard ก็คือตัวที่เขาใช้อะไรครับ surfboard ตัว surfboard ก็คือกระดานโต้คลื่นนะครับ ที่เฉลยไปแล้วนะครับ ต่อไปเราไปที่กิจกรรมที่เท่าไหร่เอ่ยกิจกรรมที่อันนี้นะครับ อันนี้เฉลยไปแล้วนะครับ กิจกรรมนี้กิจกรรมที่ 4 เฉลยไปแล้ว ต่อไปกิจกรรมที่ 5 นะครับ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำอ่านและคำแปลลงในสมุดนะครับ มีอยู่แค่ 2 ข้อเท่านั้นนะครับ กิจกรรมข้อนี้นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 เลยนะครับกิจกรรมที่ 1 นะครับ Are you flying coach? Are you flying coach? นะครับ คุณนะครับ คุณกำลังนะครับกำลังบิน เที่ยวบินชั้นประหยัดใช่หรือไม่ เที่ยวบินชั้นโค้ชก็คือชั้นประหยัดนะครับ หรือ Academy เป็นคำเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 Is he taking his teddy bear? Is มีหรือไม่ด้วย เพราะว่าถามว่า are you ใช่หรือไม่ คุณกำลังบินเที่ยวบินชั้นประหยัดใช่ไหม ฉะนั้นจะตอบ yes หรือตอบ no Yes I am หรือ No I'm not ต่อไปข้อ 2 นะครับ Is he taking his teddy bear? Is he taking his teddy bear? ก็คือเขากำลังนำ teddy bear ก็คือหมี ตุ๊กตาหมีนะครับ ตุ๊กตาหมี มาด้วยหรือไม่นะครับมาด้วยหรือไม่ มาด้วย หรือไม่หรือว่ามาด้วยใช่ไหม อ่านว่าใช่ไหมก็ได้นะครับ ข้อนี้จบลงไปกิจกรรมที่4และกิจกรรมที่5เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูที่กิจกรรมที่6เขียนประโยคคำอ่านและคำแปลลงในสมุด12ประโยคนะครับ